สวัสดีครับ อยู่กับผม KongDoIT ครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่มีการปรับเข้ามาเพิ่มเข้ามาในเกม Dead by Daylight Patch PTB แปดจุดสามจุดศูนย์ ครับ ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้เนี่ย บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งตอนที่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ ยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามในส่วนนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยช่องผมมีให้กดสมัครสมาชิกนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดสมัครได้ที่หน้าช่องนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทครับ อย่างแรกนะครับจะมาพูดถึงระบบใหม่ที่มีชื่อว่า Finishing Mori ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยระบบนี้มันก็ไม่เชิงใหม่ซะทีเดียวครับ สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยทาง Developer เคยเอาระบบนี้เข้ามาลอง test กันดูครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้รูปเกม balance เกม เปลี่ยนไปเยอะมากครับ คือมันเปลี่ยนจนหลายคนไม่ชอบ ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ชอบครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมันกลับมาแล้วครับ แต่มันก็ไม่เหมือน สอง ปีที่แล้วสักทีเดียวนะครับ โดยระบบนี้นะครับจะทำให้ killer เนี่ยสามารถ mori sur คนสุดท้ายได้ โดยที่ไม่ต้องใส่เครื่องเซ่น mori ครับ ก็คือจะปรับเป็น base เกมเป็นพื้นฐานของเกมแล้ว คือจากตรงนี้จะเห็นว่าผมนะครับเหลือ sur สองคน และผมทำการแขวน sur หรือจะบูชายัญ sur คนแรก เพื่อให้เหลือ sur อีกหนึ่งคนนะครับ และทำให้ผมเนี่ยสามารถฆ่า sur หรือว่า mori sur คนดังกล่าวได้ คือระบบนี้นะครับ มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อทั้งเกมเนี่ยเหลือ sur เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น และพอเหลือ sur เพียงคนเดียวนะครับ จะสังเกตดูว่าไอไอคอนซ้ายล่างเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนจากรูปตะขอไปเป็นรูป mori แล้วก็มีคำว่า kill หรือคำว่าฆ่าขึ้นมาครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถฆ่าหรือว่าสามารถ mori sur คนดังกล่าวได้ตามนี้เลยครับ
아, 간다! 아, 감사합니다.
และด้วยความที่ killer เนี่ยสามารถ mori sur คนสุดท้ายได้นะครับ เครื่องเซ่น mori เลยต้องเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตามไปด้วยครับ คือจากเดิมเนี่ยทำให้ killer เนี่ยสามารถฆ่า sur ได้ครับ แต่มันก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นการให้แต้มเลือด เมื่อ mori sur คนสุดท้ายได้นั่นเองครับ โดย mori แดงเนี่ยจะให้ สามหมื่น แต้ม mori เขียวให้ สองหมื่น แต้ม และ mori เหลืองให้ หนึ่งหมื่น แต้มครับ แล้วก็ระหว่างทำการ mori นะครับ หากมีวัตถุหรือว่าสิ่งกีดขวางระบังเนี่ย วัตถุที่ว่านั้นก็จะเลือนลางหายไป ทำให้เห็นท่า mori ชัดเจนด้วยครับ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นการปรับสมดุล perk ของทางฝั่งผู้รอดชีวิต ซึ่งมีทั้งหมด สิบ perk ครับ โดย สอง perk แรกเนี่ยก็จะเป็น perk ตระกูลทีมเวิร์ก โดยอันนึงเนี่ยมีชื่อว่า Power of Two ซึ่งทำให้เรากับเพื่อนเนี่ยวิ่งไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งอันครับก็เป็น Collective Stealth ซึ่งทำให้เรากับเพื่อนน่ะวิ่งได้ โดยที่ไม่ทิ้งรอยเท้าเอาไว้ครับ คือถึงแม้ว่าสอง perk นี้นะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ผลลัพธ์ที่ต่างกัน แต่มันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เหมือนกันอยู่ครับ โดยผมเนี่ยจะขอพูดรวบยอดสอง perk นี้ไว้เป็นหนึ่งอันนะครับ โดย perk นะครับ ถูกปรับในเรื่องของระยะการทำงานครับ ให้ไกลขึ้นจาก สิบสอง เมตร เป็น แปด สิบสอง สิบหก เมตร ตามลำดับขั้นของ perk ขั้น หนึ่ง สอง และ สาม ตามลำดับครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของ perk นะครับ จะมีผลเพิ่มเติมเมื่ออยู่นอกระยะเป็นเวลา สี่ วินาที จนกว่าจะกลับมาอยู่ในระยะดังเดิมครับ พูดง่ายๆคือถ้าเรากับเพื่อนเนี่ยอยู่ห่างกันเกิน สิบหก เมตรเมื่อไหร่ เอฟเฟกต์วิ่งไวหรือว่าเอฟเฟกต์ของการวิ่งไม่ทิ้งรอยเท้าเนี่ย มันก็จะบวกเวลาเพิ่มเติม สี่ วิครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากับเพื่อนเนี่ยกลับมาเจอกันทันเนี่ย เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ มันก็ยังคงอยู่ต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเรากับเพื่อนเนี่ยวิ่งห่างกันเกิน สี่ วิเมื่อไหร่ perk มันก็จะหยุดทำงานทันทีครับ และนะครับ perk พวกนี้เอา cooldown ออกแล้วนะครับ จากเดิมเนี่ยที่มี cooldown นานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบ วินาทีครับ และยังไม่จบครับ ก็ได้เอาเงื่อนไขที่ว่า perk จะหยุดทำงานเมื่อคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บออกไปด้วย ซึ่งหมายความว่าต่อให้เรากับเพื่อนเนี่ย หรือไม่ก็คนใดคนหนึ่งนะครับ เจ็บ แต่ถ้าเกิดว่าเรากับเพื่อนยังคงอยู่ใกล้กันในระยะ สิบหก เมตร เอฟเฟกต์ของ perk ก็ยังทำงานอยู่นั่นเองครับ อันต่อมาครับมีชื่อว่า Collective Action ซึ่ง perk นี้นะครับ เดิมทีเนี่ยเรากับเพื่อนต้องปั่นไฟหรือว่า heal ร่วมกัน เพื่อทำการแชร์ buff นะครับ แต่ในเซิร์ฟ test เนี่ยเขาก็ปรับให้เอฟเฟกต์การแชร์ buff เนี่ยมันจะแชร์ให้กับเพื่อนที่อยู่ในระยะ แปด เมตรได้ครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เพื่อนกด skill check พลาดหรือว่ากดแตก ไอการกดพลาดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น Perfect นะครับ จากเดิมเนี่ยที่มันเปลี่ยนเป็นแค่ Good เฉยๆ อันต่อมาครับมีชื่อว่า Inner Focus ซึ่งนอกจากจะทำให้เราเนี่ยเห็นรอยเท้าของของเพื่อนแล้ว เมื่อเพื่อนบาดเจ็บหรือว่าเออเสียเลือดไปหนึ่งขั้นเนี่ยเรานะครับก็สามารถเห็นออร่าของ killer ได้อีกด้วย ซึ่งเวลาการอ่านออร่าเนี่ยก็ถูกปรับให้นานขึ้นเป็น หก แปด และ สิบ วินาที จากเดิมนะครับ สาม สี่ และ ห้า วินาที แล้วก็การที่อ่านออร่าเนี่ยมันจะต้องมีเพื่อนบาดเจ็บและอยู่ห่างจากเราภายใน สามสิบสอง เมตรครับ แต่มันก็ปรับให้ perk นี้เนี่ยมันส่งผลทั่วทั้ง map แล้วครับ ก็คือถ้าเราอยู่ฝั่งหนึ่งแต่เพื่อนบาดเจ็บจากอีกฝั่งหนึ่งเราก็สามารถเห็นออร่า killer ได้นั่นเองครับ อันต่อมาครับมีชื่อว่า We are gonna live forever ซึ่งเพิ่มความเร็วในการ heal ให้ไวขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องไปปลดตะขอ body block เพื่อน เพื่อทำให้ perk สามารถ heal เพื่อนแล้วติดทนทานได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถ heal เพื่อนแล้วติดทนทานได้ โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆแล้วครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์อันนี้เนี่ยมันจะมี cooldown ทุกๆ สามสิบ วินาทีนะครับ ซึ่งระหว่างที่กำลัง cooldown อยู่เนี่ยเราก็ไม่สามารถ heal เพื่อนแล้วติดทนทานได้นะครับ แต่ว่าความเร็วในการ heal เนี่ยอันนี้คือมันยัง heal ได้ตลอดเวลาครับ อันต่อมาครับมีชื่อว่า Poise โดย perk นี้เนี่ยเมื่อเราเริ่มแตะเครื่องปั่นไฟเป็นครั้งแรก เราจะสามารถเห็นออร่าของฆาตกร เป็นเวลา หก วินาทีครับ ซึ่งนี่เป็นเอฟเฟกต์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ และมันจะเกิดขึ้นเพียงแค่เครื่องละครั้ง ถ้าเกิดว่าเราไปแตะเครื่องเดิมซ้ำๆ มันก็จะไม่เผยออร่านะครับ ถ้าอยากดูออร่าเพิ่มก็ต้องไปแตะเครื่องใหม่ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อเราปั่นไฟเสร็จนะครับ เวลาในการซ่อนรอยเท้าของ perk นี้เนี่ยมันก็จะนานขึ้นจาก หก แปด สิบ วินาที เป็น สิบ สิบสอง และ สิบสี่ วินาทีครับ อันต่อมาครับมีชื่อว่า Blood Rush ซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็น perk ที่มีเงื่อนไขการทำงานที่ยาวมากครับ คือมันยาวจนผมขี้เกียจอธิบายนะ หยอกเล่นครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเดี๋ยวนี้แหละ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องลงจากตะขอในเฟสสุดท้าย สอง เราต้องเลือดเต็ม สาม เราต้องติดหมดกำลังอยู่ครับ คือต้องมีเงื่อนไขสามอย่าง ถึงจะสั่งใช้งาน Blood ได้ และเมื่อเรากดสั่งใช้งาน Blood นะครับ เราจะเจ็บหนึ่งขั้น พร้อมกับติดผุพัง ยี่สิบ วินาที โดยแลกกับการที่เราเนี่ยจะหายจากการติดหมดกำลังทันที และเมื่อเวลาตรงนี้นะครับ มันผ่านไปครบ ยี่สิบ วิเนี่ย เราก็จะกลับมาเลือดเต็มเหมือนเดิมครับ ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ย มันดูยากแล้วก็วุ่นวายใช่ไหมครับ แต่ในเซิร์ฟ test เนี่ย มันเปลี่ยนเงื่อนไขการทำงานที่แบบ มันใช้งานง่ายมากครับ ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยลงจากตะขอ perk มันก็จะทำงานเป็นเวลา สี่สิบ ห้าสิบ และ หกสิบ วินาทีครับ แล้วก็ perk นี้เนี่ยมันจะไม่ทำงานเมื่อประตูทางออกพร้อมเปิด หรือเราไปทำอากับกิริยาต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดครับ อย่างเช่น เอ่อ ปั่นไฟ ฮิล คือไอ้พวกเนี้ยเงื่อนไขนะครับ มันจะคล้ายๆ perk การโจมตีเด็ดขาด หรือที่คนไทยเรียกกันว่าแทงหลังนั่นเองครับ อันต่อมาครับก็เป็น Quick Gambit ซึ่ง perk นี้นะครับ ทั้งมีการ buff nerf แล้วก็เพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วย โดยอย่างแรกนะครับ เมื่อเราถูกไล่ล่า นอกจากจะทำให้เพื่อนอ่ะปั่นไฟไวขึ้นแล้ว เรานะครับจะเห็นออร่าของเซอร์คนอื่นๆด้วยครับ แล้วก็ perk นี้เนี่ยจากเดิมนะครับจะทำให้เพื่อนที่อยู่ห่างจากเราในระยะ สามสิบหก เมตรปั่นไฟไวขึ้น แต่ perk นี้จะส่งผลทำให้เพื่อนปั่นไฟไวขึ้นทั้ง map ครับ แต่แต่แต่เมื่อเราบาดเจ็บนะครับ perk จะมี cooldown หกสิบ วินาที และ perk นี้โดน nerf ในเรื่องของโบนัสการปั่นไฟครับ ก็คือ sur คนอื่นๆเนี่ยจะปั่นไฟไวขึ้นเพียงแค่ สาม สี่ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับที่ปั่นไฟไวขึ้น หก เจ็ด และ แปดเปอร์เซ็นต์ อันต่อมาครับก็เป็น Distortion สุดยอด perk ซ่อนออร่าของ sur ที่ทำให้บรรดา perk และ add-on ของ Killer เป็นหมันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ ซึ่ง perk นี้เนี่ยได้เอาโทเค็นแล้วก็การเก็บโทเค็นจาก perk นี้ออกไปครับ และเมื่อ perk นะครับทำงานไปแล้ว perk นี้จะไม่สามารถใช้งานได้อีกจนกว่าเราจะถูกไล่ล่าครับ แต่ทาง dev เนี่ยก็มีการใจดีใจดีก็คือเพิ่มการทำงานของ perk นี้ให้นานขึ้นเป็น แปด สิบ สิบสอง วินาที จากเดิมนะครับที่มีอยู่เพียง หก แปด และ สิบ วินาทีครับ สุดท้ายครับก็จะเป็น perk Lucky Star ซึ่ง Lucky Star เนี่ยเมื่อเราซ่อนตัวอยู่ในล็อกเกอร์นะครับ เราจะไม่มีเสียงเจ็บ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยเลือดเป็นเวลา สิบ วินาที อันนี้คือเอฟเฟกต์เก่าครับ แต่อันใหม่เนี่ยมันปรับให้เราเนี่ยจะไม่มีเสียงเจ็บเพียงอย่างเดียว แต่เวลาในการทำงานเนี่ยมันจะนานขึ้นครับ ก็คือมันจะส่งผลเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังอยู่ในล็อกเกอร์นั้นอยู่ แล้วก็หลังจากที่ออกจากล็อกเกอร์มานะครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์เก่านะ มันจะทำให้เราเนี่ยเห็นออร่าเครื่องปั่นไฟที่อยู่ใกล้สุด แล้วก็เห็นออร่า sur คนอื่นๆ สิบ วินาทีครับ แต่เอฟเฟกต์ใหม่เนี่ยมันก็ถูกปรับมาให้นานขึ้นจาก สิบ วิเป็น สามสิบ วิ และเพิ่มเอฟเฟกต์ที่ทำให้เราเนี่ยซ่อนรอยเลือดและไม่มีเสียงเจ็บอีกด้วยครับ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นการปรับ perk ของทางฝั่งฆาตกร โดยผมจะเริ่มจาก perk Genetic Limit ซึ่งเดิมทีเนี่ยจะทำให้ sur ที่ heal เสร็จนะครับติดหมดกำลัง แต่มันก็ถูก rework มาใหม่แล้วครับ ก็คือเมื่อ sur เนี่ยถูกทำให้บาดเจ็บ sur คนดังกล่าวเนี่ยก็จะติดหมดกำลังนานถึง หก เจ็ด และ แปด วินาทีครับ ซึ่งปรับมาอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันก็น่าใช้มากขึ้นนะ อันต่อมาครับก็เป็น Revenant ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องแขวนเซอร์เพื่อเก็บโทเค็นและทำให้เซอร์ฮิวช้าครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมัน rework มาใหม่ก็คือ เมื่อเซอร์ปลดตะขอก็จะติดโทษฮิวช้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาที อันต่อมาครับก็เป็น perk Thwack ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราต้องแขวนเซอร์แล้วก็ไปพังไม้เพื่อทำการทำให้เซอร์กรีดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย perk นะครับมันปรับใหม่มาตรงที่เริ่มเกมมา perk นี้จะมีสามโทเค็นและทุกครั้งที่ทำการพังไม้หรือว่ากำแพงเนี่ยมันจะเป็นการจ่ายหนึ่งโทเค็นซึ่งทำให้เซอร์ที่อยู่ในระยะ ยี่สิบสี่ เมตรเนี่ยทำการกรีดและเผยออร่านานถึง สาม สี่ และ ห้า วินาทีครับ ซึ่ง perk นี้เนี่ยสามารถเติมโทเค็นได้ด้วยการแขวนเซอร์ครับ ซึ่งจะได้คืนกลับมาครั้งละหนึ่งโทเค็น แต่ perk นี้จะเก็บโทเค็นได้สูงสุด สาม โทเค็นครับ อันต่อมาครับก็เป็น Machine Learning ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยเราจะต้องถีบเครื่องหนึ่งครั้งเพื่อเปิดใช้งาน perk ครับ และถีบเครื่องอีกหนึ่งครั้งเพื่อทำการวางกับดักไว้ที่เครื่อง ซึ่งมันวุ่นวายครับ แต่ว่าในเซิร์ฟ test เนี่ยเขาก็ปรับตรงที่เรานะครับสามารถถีบเครื่องแค่ครั้งเดียว ก็สามารถวางกับดักไว้ที่เครื่องได้แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องถีบเครื่องสองครั้งแล้ว อันต่อมาครับก็เป็น Dead Bound ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราจะต้องอยู่ห่างจากเซอร์ที่กำลังฮิวกันนะครับ อย่างน้อย สามถึงสอง เมตร เพื่อทำให้ perk มันทำงาน แต่ว่ามันปรับมานะครับก็คือมันไม่จำกัดระยะการทำงานของ perk แล้ว คือต่อให้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล perk มันก็ทำงานครับ ซึ่งเมื่อ perk ทำงานเนี่ยส่งผลให้เซอร์ที่ฮิวคนอื่นเสร็จนะครับ กรีดและติดสถานะไม่รู้ตัวเมื่อห่างจากคนที่เราฮิวให้นะครับ แปด เมตรขึ้นไป ซึ่งไอเวลาไม่รู้ตัวเนี่ยมันจะติดเพียงแค่ หกสิบ วินาทีใน patch เก่า แต่ patch ใหม่นะครับ มันจะติดไม่รู้ตัวไปเรื่อยๆ จนกว่าคนฮิวเนี่ยจะถูกแขวนตะขอครับ ต่อไปครับก็เป็น Sunshin Tactic ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นออร่าของไม้แล้วก็เอ่อจุดโดดครับ แต่มันปรับใหม่ตรงที่เมื่อมีเซอร์อยู่ในระยะ หก เมตรนะครับ จากแผ่นไม้ที่ถูกทับ และเซอร์คนที่ว่าเนี่ยอยู่ห่างจากเรา สิบหก เมตร เซอร์คนดังกล่าวเนี่ยก็จะถูกเผยออร่านานถึง หก แปด และ สิบ วินาทีครับ อันต่อไปครับก็เป็น perk สวิตช์คนตายครับ ซึ่ง perk นี้เนี่ยมันจะล็อกเครื่องกับเครื่องแรกที่ถูกปล่อยมือเท่านั้น ก็คือถ้าเครื่องแรกโดนล็อก และเครื่องสองเครื่องสามเครื่องสี่เนี่ยมีคนแตะแล้วปล่อยเครื่องมันจะไม่ล็อกนะครับ มันจะปั่นได้ต่อ แต่ว่าเวลาในการล็อกเครื่องเนี่ยมันจะนานขึ้นจาก ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เป็น สี่สิบ สี่สิบห้า และ ห้าสิบ วินาทีครับ อันต่อมาครับก็เป็น Blood Echo ซึ่ง perk นี้เนี่ยปรับมาให้ไม่มี cooldown ครับ จากเดิมเนี่ยที่มี cooldown นานถึง แปดสิบ เจ็ดสิบ และ หกสิบ วินาที แต่แต่แต่เอฟเฟกต์การติดเลือดท่วมและหมดกำลัง ก็จะน้อยลงเหลือเพียง ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ จากเดิม สี่สิบห้า วินาทีครับ อันต่อมาครับก็จะเป็น perk คำสาปอย่าง Hex Crowd Control ซึ่งถูก rework ความสามารถมาครับ คือเดิมทีเนี่ยมันจะล็อกจุดโดดเอาไว้ หกสิบ วิครับ แต่มันเปลี่ยนใหม่กลายเป็นว่า perk นี้นะครับจะมีโทเค็นห้าโทเค็นและทุกครั้งที่เซอร์ทำการโดดหน้าต่างอย่างว่องไว perk นี้นะครับจะจ่ายโทเค็นหนึ่งโทเค็นและทำการล็อกจุดโดดนั้นเอาไว้ ซึ่งมันจะล็อกไปเรื่อยๆ จนกว่าโทเทมไฟของคำสาปนี้นะครับจะถูกทำลายลง และ perk นี้ก็จะล็อกจุดโดดได้สูงสุด ห้า จุดครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเซอร์เนี่ยไปโดดจุดใหม่ ไอจุดเก่าที่มีการโดดเอาไว้นานแล้วนะครับ มันก็จะคลายล็อกอะอย่างเช่น มีเซอร์เนี่ยโดดไปครบห้าจุดแล้ว พอเซอร์มาโดดจุดหกจุดที่หนึ่งนะครับ มันก็จะคลายล็อก จุดหกก็ล็อกแทน พอมาโดดจุดเจ็ดจุดเจ็ดล็อก จุดสองคลายล็อกประมาณเนี้ยครับ อันสุดท้ายท้ายสุดครับก็เป็น perk Predator ซึ่งเดิมทีเนี่ยมันทำให้เห็นรอยเท้าชัดขึ้นครับ แต่มันปรับใหม่กลายเป็นว่าเมื่อเซอร์หลุดพ้นจากการไล่ล่าของ killer นะครับ เซอร์คนดังกล่าวเนี่ยจะถูกเผยออร่า หก วินาที และเมื่อ perk นี้ทำงานไปแล้วนะครับ perk จะมี cooldown อยู่ที่ หกสิบ ห้าสิบ และ สี่สิบ วินาทีครับ ส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นการปรับสมดุลฆาตกรทั้ง สี่ ครับ โดยผมจะเริ่มจากตัวมะเร็งอย่าง The Skull Merchant ก่อน ซึ่งเป็นตัวที่มีคนชอบหลักร้อย แต่คนเกลียดหลักล้านครับ โดย Skull Merchant เนี่ยก็ความหนืดของเซอร์ที่ถูกสแกนจากโดรนนะครับ จะลดลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์จากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์คือหายไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตอนที่ Skull Merchant เนี่ย detect หรือว่าสแกนเจอเซอร์นะครับ Skull Merchant จะไม่ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่อีกต่อไป ก็คือมันจะไม่วิ่งไวขึ้นแล้ว แล้วก็ตัวโดรนนะครับ จะอยู่ในสถานะโหมด Activate ตลอดเวลาครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยมันมีทั้งโหมดล่องหนหรือว่า Scout Mode แล้วก็โหมดทำงานโหมดสอดส่องอย่าง Activate Mode คือมันมี สอง โหมดครับ แต่ตอนนี้มันเหลือเพียงแค่โหมดเดียวแล้ว ก็คือ Activate Mode และสิ่งที่ผมมองว่าหนักสุดๆเลยก็คือ เขาได้ทำการลดจำนวนเส้นสแกนหรือว่าลายสแกนของตัวโดรนลง เหลือเพียงเส้นเดียวจากเดิม สอง เส้นครับ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้เลยครับ คือคือเหมือนเหมือนโดรนพิการนะทุกคน แต่แต่แต่ Skull Merchant นะครับ ก็ถูกปรับมาอย่างหนึ่งเพิ่มเติมก็คือ ไอ้ลายสแกนของโดรนเนี่ย จะมองไม่เห็นเมื่อห่างจากโดรนตั้งแต่ สิบหก เมตรขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นในมุม sur นะครับ คือผมลองวิ่งให้ออกจากให้ห่างจากตัวโดรนแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าต่อให้ผมจะวิ่งมาไกลแค่ไหนอ่ะ ผมก็ยังเห็นไอ้ลายสแกนของตัวโดรนอยู่เลยครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะ แล้วก็มีการปรับ add-on ที่ boost speed ของตัวโดรนด้วย หนึ่ง อันครับ ซึ่งมันจะไม่ boost speed อีกต่อไปแล้วครับ ตัวที่ สอง ครับก็เป็น The Hillbilly ซึ่งมันก็โดน nerf ครับ คืออย่างแรกเนี่ย ตอนที่ Hillbilly นะครับใช้เลื่อยเนี่ย เราก็จะได้ไอตัวชาร์จสีขาวมาครับ ซึ่งเป็นชาร์จที่ถ้าเกิดว่ามันเก็บเต็มเนี่ย มันก็จะเข้าสู่โหมด Overdrive ครับ ซึ่งชาร์จตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เลื่อยเนี่ย มันก็จะเริ่มหายไปครับ ซึ่งมันจะมาไวขึ้นเป็น แปด วินาที จากเดิม สิบห้า วินาทีครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เลื่อยเกิน แปด วิ ชาร์จตรงนี้ก็จะค่อยๆลดลงไปนั่นเองครับ แล้วก็ลดความเร็วของโหมด Overdrive ลงเหลือเพียง สิบเอ็ดจุดห้า เมตรต่อวินาที จากเดิม สิบสาม เมตรต่อวินาทีครับ โอ้โห แต่มันยังหนักไม่พอครับ คือด้วยความที่ตอนที่เราใช้เลื่อยหรือวิ่งเลื่อยนะครับ มันก็จะได้เอ่อชาร์จ Overdrive Mode ด้วย ซึ่งไอชาร์จตรงนี้นะครับ ไอหลอดขาวเนี่ย มันก็จะได้น้อยลงเป็นอัตรา หนึ่งจุดห้า ชาร์จต่อวินาที จากเดิม สอง ชาร์จต่อวินาทีครับ คือเดิมทีเนี่ยเรานะครับเลื่อยเพียงแค่ สิบ วินาที ก็จะเข้าสู่โหมด Overdrive แล้ว แต่การปรับแบบนี้มานะครับ เราเนี่ยก็ต้องเลื่อยนานขึ้นเป็น สิบสาม วินาทีโดยประมาณนะครับ ถึงจะเข้าสู่โหมด Overdrive ได้ แต่ยังไม่พอครับ เขาก็มีการเพิ่ม cooldown เมื่อใช้เลื่อยโจมตีพลาดให้นานขึ้น เป็น สองจุดเจ็ด วิ จากเดิม สองจุดห้า วินาทีครับ คือโดนหนักมากครับ รวมถึง add-on ด้วยครับ ซึ่ง add-on เนี่ยมัน nerf เรื่องของอัตราการหักเลี้ยวแล้วครับ ตามนี้เลยครับ ตัวที่สามครับก็เป็น The Twin ซึ่งถูก nerf ในส่วนของตัววิกเตอร์หรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่าไอแดงครับ คือเมื่อไอแดงถูกทำลายเนี่ย cooldown ของมันเนี่ยจะนานขึ้นเป็น ยี่สิบ วิ จากเดิม สิบห้า วิ และเพิ่ม cooldown ของวิกเตอร์เมื่อทำเซอร์ล้มให้นานขึ้นเป็น สามจุดสอง วิ จากเดิม สองจุดเจ็ด วินาทีครับ สุดท้ายครับก็จะเป็นการปรับ skill ของฆาตกร The Unknown โดย The Unknown เนี่ยตอนที่มัน warp ไปที่ร่างปลอมนะครับ พอมัน warp เสร็จเนี่ยมันก็จะเดินช้าครับหรือว่าเดินหนืด ซึ่งมันจะเดินหนืดเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ วิ จากเดิม หนึ่งจุดเจ็ด วิ แล้วก็ตอนที่มันนะครับกำลังเดินเพื่อชาร์จ ยู วี เอ็กซ์ เนี่ยไอกระบวนการการเดินช้านะครับ มันก็จะเกิดไวขึ้นด้วย จากเดิมที่ใช้เวลา ศูนย์จุดสอง วิ มันก็ใช้เวลาเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด วิครับ แล้วก็มีการปรับปรุงเรื่องของ Sound Effect ตอนยิง ยู วี เอ็กซ์ แล้วก็มีปรับการแสดงผลลัพธ์จากตอนยิงด้วยครับ และก็มีการแสดงให้เห็นถึงไอ้หลอดชาร์จในเรื่องของ skill การยิง ยู วี เอ็กซ์ เอ่อเวลาที่ร่างปลอมจะเกิด แล้วก็ cooldown ของการ warp ครับ ซึ่งมันจะทำให้มองง่ายขึ้นครับ ไอ้อย่างตรงเนี้ยคือผมเนี่ยต้องกดคลิกขวาก่อนครับ เพื่อทำการชาร์จ พอชาร์จเสร็จเนี่ยถึงค่อยกดคลิกซ้ายเพื่อปล่อย ยู วี เอ็กซ์ ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็มีบอกด้วยว่าตอนเนี้ยเหลือร่างปลอมกี่ร่าง แล้วก็เอ่อ cooldown ของร่างปลอมเนี่ยมันจะเกิดตอนไหน มันจะมาหรือยังประมาณเนี้ยครับ คือจากตรงเนี้ยจะเห็นว่าพอร่างปลอมมันกำลังชาร์จนะครับ มันก็จะเป็นหลอดสีขาว ซึ่งค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ พอหลอดมันเต็มเนี่ย หลอดตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง และมันก็จะมีเวลาที่ร่างปลอมจะ spawn เกิดครับ แล้วก็มีบอก cooldown ของการ warp ด้วยครับ คือมันมีบอกทุกอย่างอะทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุง add-on ของ The Unknown สองอย่างด้วยตามนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub แล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ